เอายากอ่ะ
ดิก
ไอ้เหี้ย
เอาหมดให้แมนเลยไหมล่ะฮะ
เร็วๆเราใส่มา
ไป
D I C K
D I C K นั่นน่ะ
ดิก
เด็ก
เฮ้ย อ๋อลืมไป connect
พร้อมยัง
พร้อมละ
D I C K นั่นน่ะ
ซี เค ซี
นี่ไม่ใช่เกมผีเออเรื่องของมึงเหรอไอสัตว์
กูบอกว่านี่ไม่ใช่ผีไม่ใช่เกมผี
อ๋อนี่ไม่ใช่ผีเหรอแต่มันคืออะไร
เออไม่ใช่ผี
แต่มันคือไอบีม
เออ <laughs> ไอ้เหี้ยละ
เดี๋ยวเราก่อนมาเข้ากัน
รอก่อน
รับด้วย
กูจะเก็บกุญแจแล้ว ฮึบฮึบฮึบกระสุนฮึบพร้อมแล้ว
เอ้ยเราก่อนเราก่อน
แต่ยังเว้ยแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้
ตึงดึง
โอเค
รอทุกคนมาพร้อมกันก่อน
นี่เห็นยังเห็นยัง
ตึงดึงดึง
ขยับตัวซะพวกมึงน่ะ
เห็นยังเห็นยังเห็นยัง
รอพวกมึงขยับตัวอยู่
กูกูเออเดี๋ยวละเดี๋ยวละ
กูมาละ ไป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 เปิดประตูเปิดประตู
สาม
ชาวหัวโรนหัวเขียวหัวคุยไป
สาม
สอง
สองสิบ
เออเปิดเปิดไปไปไป
แล้วมึงขวางประตูทำเหี้ยอะไรล่ะ ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยผง
หัวโลนหัวเขียวหัวประตู หัวดอ ไปไปไป
เอาเอาทุกหัว
เดินตามกันเหมือนลูกเป็ด
เอาทุกหัวไอ้สัสเจอกระสุนยาสลบมาให้กูนะเข้าใจไหมไอ้พวกเหี้ย
เดินตามปันเดินตามกันไปเหมือนลูกเป็ด
เฮ้ยติดเหี้ยอะไรเนี่ย นี่ไงโต๊ะที่เหี้ยอาร์ตหลบ
อัปชโวกิ่ง
กูก็หลอนไป
ลูกซอง
เก็บไปเบียมลูกซอง
ลูกซองรู้สึกใหญ่มันไร้ประโยชน์มากเลยเว้ยไอ้ปองมันยังยังมีประโยชน์กว่าอีก
มันมีประโยชน์
ไอ้ปองมีประโยชน์กว่า
พอบัก ถ้าไม่มีบักไอ้ป๋องก็ไรประโยชน์นะ
ไอ้ปองไอ้ปองก็กลายเป็นไอ้ปองเหมือนเดิมนั่นแหละ
จริงๆ <laughs> อ่ากูเก็บเหี้ยอะไรมาเนี่ย
เก็บ bullet กล่องกระสุนพกปืนพกไม่เป็นไรหรอกกูไม่ได้ใช้
เก็บผิด
เฮ้ยลูกดอกยาสลบ
เอาให้กูดิ
เอามันโยนให้ก็ได้กูโยนนานแล้วล่ะ
แล้วมึงจะเก็บทำเหี้ยอะไรล่ะ
กูไม่ได้เยอะกูไม่ได้เก็บ
แล้วมันอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่ในตู้
ตุ้นตรงไหนวะ
สักห้องอะ
เอาช่างแม่ง
ทางเดินไกลอะที่มันห้องที่มันมีสองประตู
โอเค
ไปที่สอง
กูเจอเดี๋ยวกูเก็บเองไอ้เปรต
ได้ยินเสียงแก๊กๆมึงก็เตรียมตัวเก่งไว้เลยเลย
รู้นะ
ดูดูลำดู
ไอ้ป๋องผู้หลบหลังประตูอะ
คือบักลำดูคือบัก
เฮ้ยลูกดอกยาสลบอีกแล้ว
เดี๋ยวมันใส่
เจอบ่อยจังเลยไอ้คนไม่ใช้เนี่ย
คนไม่ใช่
เป็นไม่จำเยอะ
เฮ้ยโค้ด รอบนี้เราจะออกทาง ประตูหลัง
ไอสัตว์เสียงถังขยะมาหากูอะ
วิ่งฟาร์มแบบไม่มีผีอ่ะ
นะถังขยะคุงอย่าฆ่ากูนะ
เอ้ยใครวะ นี่ใครวะ
ฮะเอาเอากูไง
กูอยู่กับไอ้นัทไอ้และไอ้ป๋อง ส่วนไอ้อาร์ตก็กำลังยิงผีผีข้างหลังมึงอาร์ต
<laughs> กูรู้ก็ถึงวิ่งอยู่เนี่ย
ดึง
กูไม่รู้กูจะหันไปกูจะ
ตึดึงเฮ้ยมันอยู่ไกลอาร์ตกลับมายิงมันหน่อย
กูจุกกูจุกอยู่
ได้เลยกูมาละกูเก็บกระสุนมาละ
กูจุกละ มันกูให้มันกูเนี่ย
เฮ้ยมีเสียงคนโดนฆ่าตาย
ไอ้ป๋อไง
เฮ้ยชุบ
ตึดึง
เฮ้ยชุบดูด้วยอ่ะ
ตึดึง
นี่
สลบยัง
มึงลากหัวอมคมไง
อัน อันพาไปทุบตัวอ่ะ
เราดูเราดู
เฮ้ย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 โอ
เรียบร้อย
สลบแล้ว
้ตายแล้ว
มึงจะกลัวอะไร
เฮ้ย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 ชักชักชักดิ้นชักงอ
<laughs> นัดเดียวมันก็นิ่งแล้ว
ไอ้กูรอมัน
ไม่ใช่เกมผี
พวกผีโง่ๆนั่นน่ะ
ผีเผลออะไรมันก็เค
ไอ้
ใช่ใช่ใช่ผิดตัวอะไร
เศษหินเศษปูนแล้วว่า
ไอ้ไอ้มีกูหลอกวะกูรอ
เอาไอ้เหี้ยมห้องเดิมที่ไหน
ไอ้กูรอ
ก็ถังขยะอีกแล้วน่าสงสาร
เฮ้ย กระตุก เตดึง เตดึงดู
กูเจอปืนว่ะ
ดอกยาสลบว่ะ
กูเจอปืนนะทุกคน
ปืนอะไร
ก็ปืนนั่นน่ะ
ปืนอะไรอะ
ก็ปืน